สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องครัวของ food travel dot ที วี นะคะ วันนี้นะคะมีคุณผู้ชมหลายๆท่านนะคะ ไปพูดคุยในเว็บบอร์ดของ Food Travel นะคะว่าอยากทานขนมปังสังขยานะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะทำให้ดูนะคะ เป็นขนมปังสังขยาไข่ค่ะ ก่อนอื่นไปดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ มีขนมปังหัวกะโหลกนะคะ หั่นชิ้นประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ แล้วก็ผ่าสี่นะคะ ตามด้วยกะทิค่ะ ไข่ไก่ นมข้นจืด แป้งข้าวโพด น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย กลิ่นวานิลา และสุดท้ายคือสีผสมอาหารสีส้มค่ะ มาถึงขั้นตอนการทำนะคะ เริ่มจากใส่ไข่ไก่นะคะ ลงในอ่างผสม น้ำตาลทรายค่ะ และน้ำตาลปี๊บนะคะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ จนน้ำตาลปี๊บและน้ำตาลทรายละลายนะคะ จากนั้นนะคะ ใส่ส่วนผสมของกะทิค่ะ นมข้นจืดนะคะ คนให้เข้ากัน ตามด้วยกลิ่นวานิลาค่ะ สีผสมสีส้มนะคะ เป็นสีผสมอาหารแบบน้ำนะคะ สีผสมอาหารนะคะ ใช้แค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ไม่งั้นเนี่ยอาหารจะออกมาสีจัดเกินไปนะคะ ประมาณสาม สามหยดก็น่าจะพอค่ะ สีจะต้องออกมาประมาณนี้นะคะ สีเหมือนชาเย็นนั่นเองนะคะ ทีนี้แป้งข้าวโพดนะคะ ค่อยๆใส่นะคะ แล้วก็ระหว่างนี้ก็ต้องคนไปด้วยนะคะ คนจนกระทั่งส่วนผสมนะคะ เนียนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ประมาณนี้ได้แล้วนะคะ จากนั้นจะต้องนำมากรองนะคะ เตรียมชามผสมอีกใบหนึ่งนะคะ รวมถึงตะแกรงด้วยนะคะ เพื่อที่จะกรอง การกรองจะทำให้ส่วนผสมเนี่ยเนื้อเนียนมากขึ้นนะคะ เราก็จะได้สังขยาไข่ที่เนื้อเนียน เป็นการกรองเอาเศษที่ยังไม่ละเอียดพอนะคะ อย่างตอนนี้คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าจะมีน้ำตาลปี๊บอยู่ที่ก้นชามผสมแล้วก็คนอีกสักหน่อยนึงนะคะ น้ำตาลปี๊บนี่ค่อนข้างที่จะละลายยากนะคะ แต่ว่าเราต้องใส่ผสมกันกับน้ำตาลทรายเพื่อที่จะได้กลิ่นหอมที่มากขึ้นนะคะ ถ้าใส่แต่น้ำตาลทรายอย่างเดียวเนี่ยจะไม่หอมนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ได้ส่วนผสมเนื้อเนียนจากนี้นะคะ จะต้องนำไปต้มบนเตาแก๊สค่ะ จากนั้นนะคะ คุณผู้ชมจะต้องตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ในหม้อใบใหญ่พอที่เราจะใส่อ่างผสมลงไปได้นะคะ ตอนนี้น้ำก็เดือดดีแล้วนะคะ วางชามผสมลงไปนะคะ จากนี้ก็คือเปิดแก๊สให้น้ำเดือดนะคะ แล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ วิธีนี้นะคะก็จะทำให้สังขยาไม่ไหม้นะคะ รวมถึงจะได้เนื้อเนียนละเอียดด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะค่อยๆสุกอย่างช้าๆจากไอน้ำด้านล่างค่ะ ระหว่างนี้เราจะเสียเวลาในการคนสักเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าได้ส่วนผสมที่เนื้อเนื้อเนียนแน่นอนค่ะ หลังจากที่เราใช้เวลาคนไปประมาณ สิบ นาทีนะคะ ตอนนี้สังขยาไข่ของเรานะคะ ก็สุกดีแล้วรวมถึงเริ่มที่จะข้นขึ้นแล้วนะคะ สังเกตดูได้นะคะ นี่ค่ะ ออกมาแบบนี้เลย นี้ก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ ทีนี้ก็รอให้เย็นก่อนที่จะไปตักเสิร์ฟนะคะ จากนี้ไปเดี๋ยวเราจะนำขนมปังมานึ่งกันค่ะ นำขนมปังนะคะ ลงนึ่งนะคะ ในหม้อที่เราต้มน้ำไว้เดือดจัดแล้วนะคะ ปิดฝานะคะ นึ่งประมาณ ห้า นาทีเท่านั้นเองนะคะ ก็พร้อมรับประทานกับสังขยาไข่แล้วค่ะ และตอนนี้นะคะ ขนมปังสังขยาไข่ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ร้อนๆจากหม้อเลยนะคะ คีบขนมปังนึ่งนะคะ จัดเสิร์ฟใส่จานแบบนี้ สำหรับขนมปังสังขยานะคะ จะต้องรับประทานตอนร้อนๆแบบนี้นะคะ ถึงจะอร่อยนะคะ ถ้าทิ้งไว้เนี่ย ขนมปังก็จะไม่ร้อนแล้วนะคะ เราก็หยิบเฉพาะชิ้นสวยๆนะคะ มาวางโชว์อย่างนี้ อีกสักชิ้นหนึ่งนะคะ ก่อนเสิร์ฟนะคะ โรยหน้าด้วยนมข้นจืดนะคะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับขนมปังสังขยาไข่ค่ะ ยังไงนะคะ ถ้าคุณผู้ชมต้องการสูตรเพิ่มเติมนะคะ หรืออยากรับประทานเมนูไหนแต่ทำไม่ได้นะคะ ก็ไปพูดคุยได้ที่เว็บบอร์ดของ food travel dot ที วี นะคะ วันนี้ลาไปก่อนกับคนตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot ที วี ค่ะ